สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนวาดรูปกันนะคะโทนมินิมอลนะคะ ให้เพิ่ม layer นะคะ ทุกคนแล้วก็เลือกเป็นปากกา marker แบบแข็งนะคะ ให้เลือกเป็นสีเทานะคะ ทุกคนนี่นะ ก็คือให้เลือกแบบเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับตามใจชอบเลย อันนี้คือแคปแล้วไปดูสีได้เลยเองนะคะ ก็วาดรูปเลย